ดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมใน IQ Option ครับ วันนี้เราจะมาเทรด Binary เทรดดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลให้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า 99% นะครับ Binary ให้ 72% เอง เราจะเปลี่ยนเป็นบัญชีเงินจริงก่อน โอเคนะฮะ เราจะมาเริ่มเปลี่ยน 2 เหรียญกันนะฮะ เดี๋ยวดูนะ วิเคราะห์กราฟก่อน นี่เทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้น ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่เทรนขาลง มีแนวอยู่ตรงนี้ อันนี้ขึ้นแข็งแรงมากนะฮะ โดยรวมก็เป็นเทรนขาขึ้นนะฮะ มีเส้นขีดโดนเส้นขีดแล้วลงนะ ยังไม่กล้ากดนะครับทางนี้ ติดเส้นขีด นี่ก็เป็นเทรนขาลงนะฮะ ไซด์เวย์นะครับ ไซด์เวย์ อันนี้มันกึ่งๆนะ อยู่ในระหว่างเส้นขีดผมยังไม่กล้ากด เฮ้ย ดูอันนี้หน่อย รอนะฮะ รอ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ผมกด buy ไปนะครับ ต้องรอดูนะว่าจะ win ไหม แท่งนี้ แท่งก่อนหน้านี้ขึ้นอย่างแข็งแรงนะครับ ทะลุเส้นขีดขึ้นไปด้วย ทะลุเส้น SMA 5 นะครับ และมี reject ผมก็เลยกดขึ้นนะ ต้องรอชมนะว่าจะ win หรือเปล่านะครับ รอลุ้นนะฮะ ว่าจะมีแรงซื้อดันขึ้นไปไหม ตอนนี้แรงซื้อแรงขายพยายามดันกันอยู่นะครับ แรงซื้อดันขึ้นไปแล้วนะครับ โอเคครับ ดันขึ้นไปทะลุแนว นี่เลย มาติดแนวต้านนี้นะครับ วินนะครับ มานี่ รอดูนะ ยังไม่กด มานี้ทะลุไปแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ดูนะ ถ้าผมเฝ้าผมก็จะกดอยู่ครับ ดูนะว่าจะขึ้นได้ไหม เป็นเทรนขาขึ้นนะฮะ <coughs> ติดแนวต้านตรงนี้นะ โอ้โห แท่งนี้กลับขึ้นมาอย่างนี้ ยังไม่กดนะครับ อันนี้ sideway อยู่นะ sideway เราจะไม่เทรดนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกรอบ sideway แหละ สามารถลงมาได้ มีแรงขายพยายามทุบลงมา แรงซื้อก็พยายามดันกลับขึ้นไปนะครับ รอดูแท่งนี้นะจะจบยังไง แรงซื้อพยายามดันขึ้นไปเหมือนเดิมนะ มันก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ไม่เทรดนะนี่ รอดูอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเทรนขาลงนะ แต่อยู่ในกรอบ sideway กึ่งกลางๆหน่อย อันนี้ผมกด sell นะครับ ที่ผมกด sell เพราะว่า แท่งนี้แรงขายมันทุบลงมาหนักนะฮะ มีแรงขายแรงขายแรงขายทุบลงมาหนักผมก็เลยกด sell นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะลงไหมต้องรอชมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายพยายามดันกันอยู่นะครับ แท่งก็เลยขยับแบบนี้นะครับ ดูว่าแรงไหนจะชนะนะครับ จะลงหรือเปล่านะฮะต้องรอชมนะ ไม่ลงเลยนะทุกคนขึ้นไปแล้วครับ <coughs> ไม่เป็นไรนะร้อนเราก็ แก้ไม้กันไปครับ หาแนวดีๆสวยๆเข้า ลอสนะไม่เป็นไร เสียดายแท่งนี้มากเลยนะฮะ <coughs> ทะลุแนวขึ้นไป อาจจะขึ้นมาได้ถึงแนวนี้เลยนะ ผมกดขึ้นต่อนะ โอ้ มีแรงขายทุบลงมาเฉยเลยนะ แต่ว่ามันทะลุเส้นจิตนะทุกคน แต่มีแรงขายทุบลงมา ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วว่าจะขึ้นไหม มีแรงซื้อพยายามดันขึ้นครับ โอ้โห ยังรุนแรงครับ แรงซื้อดันขึ้นไปอย่างรุนแรงนะฮะ ต้องรอชมนะครับ ว่าแท่งนี้จะจบยังไง ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะบินนะครับไม้นี้ ที่ผมเข้าเพราะว่า 1 0 โอเคบินฮะ ที่ผมเข้าเพราะว่าแท่งนี้มันทะลุแนวต้านครับ แล้วมันก็ขึ้นไปแข็งแรงนะ ผมก็เลยเข้าแท่งนี้ครับ เปลี่ยนเป็น2เหรียญก่อนนะ วิเคราะห์กันต่อนะ ไม่ต้องรีบนะ ขึ้นต่อเนื่องเลยเนี่ย อันนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ย เอ้ย ไม่สวยเท่าไหร่ รอดูต่อไป อันนี้ทะลุแนวนี้ไป ปึ๊บ ลงมารีเจ็คแนว ขึ้นต่อ รอดูนะฮะยังไม่เข้านะครับ ถ้าลงมาถึงเส้นไหนจะกดขึ้นครับ ถึงเปล่า ถ้าไม่ถึงไม่กด โอเค ไม่ถึง ไม่กด โอ้โห วันนี้ ลงไปเลย อันนี้มันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วนะทุกคน โอ้ แรงซื้อพยายามดันกลับนะ ผมว่าน่าจะลงมาหาแนวรับนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะลงมาหาแนวรับ มาเช็คแนวรับนะ ต้องรอชมนะ ว่าจะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมได้เข้าไปแหละ รอชมอย่างเดียว 20 กว่าวินะฮะ ได้ราคาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ วินนะทุกคน โอเควินนะ ได้ราคาไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ยังวินอยู่ กี่ไม้ละ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ โอ้โห กดไม่ทันนะแท่งนี้ ว่าจะกดเซลล์ อันนี้เหรอ ลงมาถึงแนวนี้ ถ้าผ่านไปได้ก็จะลงไปถึงแนวนี้นะ ถ้าไม่ผ่านก็ขึ้น รอดู ขึ้นไปแล้ว แรงขายพยายามดันลงมานะ ซื้อพยายามดันขึ้นไป ปิดแนวนะ ดูก่อนว่าจะทะลุไหม นี่นะกดขึ้นมาเลย มันชนแนวแล้วมันก็ขึ้น แต่มันจะได้ราคาไม่สวยนะ ไม่เข้าหรอก ดูแนวนี้นะฮะ ว่าจะทะลุแนวนี้ได้ไหม อันนี้วิ่งแบบ เทรนขาขึ้นแต่ว่าออกแนว sideway นะ sideway เล็กๆรอชมอย่างเดียว นี่มันวิ่งแบบ sideway นะเนี่ย โอ้นี่ขึ้นไปแล้ว กลับตัวเป็นขาขึ้นนะฮะ ทะลุเส้น SMA 5 อย่างนี้ผมกด buy ไปแล้วนะฮะรอลุ้นนะครับว่าจะ win ไหม ผมว่าน่าจะขึ้นมาถึงนี้ได้นะ ขึ้นมาเช็ค แนวต้านนะครับต้องรอดูนะว่าจะขึ้นไหม ที่ผมเข้าเพราะว่ามันทะลุเส้น grid นะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมต้องรอชมนะฮะ อันดับแรกต้องขึ้นมาที่ก่อนถ้าจะขึ้นนะ ถ้าทะลุไปได้ก็น่าจะขึ้นต่อนะครับ ถ้าทะลุนี่ก็ น่าจะขึ้นต่อได้นะต้องรอชมนะว่าจะทะลุหรือเปล่านะครับ20 กว่าวินะครับ หรือว่าตอนนี้แรงขายพยายามดันอยู่นะ ทะลุไปแล้วนะ มีรีเจ็คด้วยนะครับอาจจะลงหรือเปล่านะอย่างนี้ ต้องดูเรื่องสุดท้ายนะว่าแรงซื้อจะดันขึ้นไปไหมครับ โอเควินนะฮะทุกคน ก็ถือว่าได้ราคา แบบสวยนะ วันนี้นะ อันนี้ผม แนวกำลังสวยนะเทรนลงเทรนขาลงนะ แต่ว่าเราทำตามวินัยของเรานะฮะวันนี้เราเทรดไป5ไม้แล้ว5ไม้ตามวินัย win 4 loss 1นะวันนี้ ก็โอเคนะครับวันนี้ใครอยากเทรดแบบนี้ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็เข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิด สงสัยอะไรก็เม้นถามใต้คลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไปก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ